อยู่ไหน
นี่ไง <laughs> ยิ้มอยู่เมื่อกี้
อายุละ
ยิงฟัน
เมื่อกี้ก็ผิด
กำลังแปลงร่างกำลังแปลงร่าง <laughs>
มาดีดีกัน
เขาจะกินตรงที่จับอ่ะอย่าให้เขากินนะเดี๋ยวมันกัดเข้าไป ไปกันใหญ่ละ พี่ทีเขาน่ารักนะ แสดงว่าเขาอยากใส่สไปเดอร์แมนมานานแล้วนะแต่ว่าน้องพีใส่
ไม่เอานู่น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 ขนมปังขนมปังขนมปัง
วันนี้เดินหาซีอิ๊วขาวทั้งวันเลยคุณนุ้ย
ขนมปังขนมปังขนมปัง
วันเขาเลยไม่ได้ใส่ แล้วพอน้องพีมีชุดใหม่พี่ทีเขาก็เลยได้ใส่สไปเดอร์แมนโธ่
บี
จะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่ซีอิ๊วขาวนะคะ เขามีซอสหอยนางรมด้วยซีอิ๊วดำ
ทำไมบาร์บี้พูดว่าโถ
โถพี่ทีเขาเสียสละไงลูก แล้วก็น้ำปลาด้วยนะ
น้ำปลาก็มีนะ
น้ำปลาก็มีนะ
น้ำปลาก็มี
เขารักน้องพีอ่ะ
พี่ทีก็รักน้องพีนะพี่ทีรักน้องไหม รักไหมนะจำคำนี้ไว้นะน้ำปลาก็มีนะ
โถอะไร
นี่โพท่า นี่ท่าใหญ่เลย ถ้าเก็บแต่ซีอิ๊วก็คือจะพล
ไหนลองเดินแบบอัญญาเดินที่อัญญาเดินเนี่ย
าดนะจ๊ะ เอลิซา
พี่ทีรักน้องพีไหม
รักรักรัก
จริงนะ
Send us 1260 thank you ไปติดเนี่ย
สติ๊กเกอร์ ที่เขา
บ้านฉัน <laughs> ไอวา
อัญญาเดิน
บาร์บี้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 ทูซูเปอร์ฮีโร่อยู่ตรงนั้น
โอ้โหหนู
จับจ้า
อุ้ยไม่เอาเล่น <laughs> น้องงง เอาแล้วเริ่มแล้ว
คือมีเพื่อนเขา
น้องงงน้องงง อัญญา อัญญาเส้น คุณหญิงโยนะคะ to เอลิซา ส่งจุ๊บสิลูก ให้แช็คมานี่ โอ้โอ้อย่าวางระวัง อัญญาส่งจุ๊บให้หน่อยส่งจุ๊บ
ไม่กินละ
ร้อยดวงค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อ
ไปแล้วไปสอบตัว
โอ้โหอัญญาส่งจุ๊บ
เยอะขึ้น
อัญญา ของพี่เป็นจุ๊บจุ๊บให้มามีหน่อยค่ะ
นี่
ส่งมา50ดวงขอบคุณค่ะ คุณสุพิชชาส่งมา1โทรศัพท์พ่อนี่คือแบบขุ่นมัวมากเดี๋ยวขอเช็ดหน่อย
นี่สไปเดอร์แมนมา อันนี้
What are you
ค่ะส่งมา50ดวงขอบคุณนะคะ
Sandman?
ไหนน้องพี่อยู่นี่ไง คุณปาลอยนะคะค่ะ ไปเอาท่าแบบนี้มาจากไหนเนี่ย นี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าลูกคู่สองนี่คือ แบบ
I am Lisa.
เขาผ่านการมีใครเคยเปิดให้เขาดูเหรอ อ่ะแล้วหนูเหยียบหนังสือทำไมล่ะลูก
แปลงร่าง
สาวๆโตไวจังวัน ก่อนยังเป็นเต้าเบบีอยู่เลยใช่เลย
I am Lisa. ต้องทำท่าก่อน ต้องทำท่าแปลงร่างก่อน
ช่วงทารกแบบเร็วมาก เร็วมากๆจ้า
มาทำว่าพ่อลงแล้ว
อ๋อทุจ้าเก่งค่ะ ไม่ได้ลูกอันนี้ไฟแช็กได้ไม่ได้ค่ะ
ตื่นตื่นตื่น
มีเอาไปที เอ้ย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  เออเก่งค่ะทุมีเอาไปที
Go up! Go up!
โอ้ยโอ้ยระวัง ค่ะ วุ่นวาย
Oh no!
ตรงข้างหลังบ้านมีใครว่างอีกสักคนไหมมาดูเด็กหน่อย
Help me.
อ๋อทุจ้าเก่งค่ะทุจ้า no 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 don't เห็นไหมล่ะ ล็อกขาพ่อ
I am Sandman. So powerful right now.
300 ดวงขอบคุณนะคะ คุณปิยพรส่งมา50ดวงนะคะ
I'm so good.
คุณพรพัฒน์ส่ง
Yeah,
23
I'm so strong.
โอ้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 
เราทรายออกไปหมดแล้วละลายละลายแล้ว
Oh, somebody send us a star.
อัญญาช่วยด้วย
Maybe you from UAE.
I told you it was.
Thank you so much.
พูดว่าอะไรนะลูก
W ดูดใส่พ่อ
อ๋ออ๋อ I got power from อัญญา I'm so strong right now. Help me.
เราเดินข้ามพ่อแบบหน้าตาเฉย
Help me.
Right.
อัญญาช่วยพ่อด้วยอ๋ออัญญาเข้ามาช่วยพ่อ
It's too heavy. It's too
เอาใส่เข้ามาแล้วเหรอ Back off!
โอ้
What happened?
โอ้ เอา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 อยู่ดีก็สไลด์ตัวลงไปนอนพื้น
ว้าว
อัญญาช่วยพ่อหน่อย
อัญญา
อัญญาช่วยพ่อโอ้ทำอะไรให้มิโชน่าดูนะ น้องพี่เจ หนูโชว์อะไรให้มิโชน่าหน่อยแล้ว ช่วยพ่อหน่อยอัญญา สไลด์ น้องพีวันนี้มิโชน่าบอกว่าหนูโชว์ ไอวาไปช่วยพ่อหน่อย no no ไอวา no no โอ้ระวัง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 อุ้ยเกือบจะสปิดน้อง no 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 อ๋อทุจ้าเก่งค่ะลูก อ๋อทุจ้าดูนะ
เย้โชว์ นี่สปิดนะ
ทุจ้าทุจ้า โอ้ทุจ้า ไอวา ไอวาโน โอ้ทุจ้าทุจ้าโอ้เก่ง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  โอ้โอ้ no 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 no
เด็กทำไมไม่ไปกับเราหรอก
no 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 มันไม่หยิบให้มันไม่หยิบให้ เอาไปเอาไป เราข้อมันจะไม่พังได้ไงล่ะเนี่ย ไปลูก
เข้าไปในข้อกันดีกว่า
ไป เออไปเลยไป พ่อพ่อพ่อ โอ้ยพอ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  ไอ้วะ
Let's go.
โอ้ วุ่นวาย มาก
โอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมามีว่าหนูจะบาดเจ็บกันนะลูก
เบี้ย
ฉันละกู
เจอท่าเขาพิฆาต
เธอฟาดโดนน้องจริงเลย น้องพี่กับพี่ทีหนูต้องเล่นระวังด้วยนะลูก เดี๋ยวโดนไป บีนะ
ว้าว thank you เขาพิฆาต I'm a policeman.
โอ้โห ดีนะเนี่ย พี่หนุ่ยพาหลบทัน หนูเกือบทับ
หมดแล้วหมดแล้ว
มีเรามีเรามีเรามีแล้ว
บีแล้วลูกระวังหน่อยครับ
โอเคพอแล้วพ่อแบบ หยุดก่อนเด้อ โอ้โหพ่อไม่ไหว
เมื่อวานแม่บอกว่าไปรับหลานทิพย์กลับบ้านกันเหมามาทั้ง <laughs> โอ้ยระวังเดี๋ยวเจ็บ
พ่อหมดแรงแล้วอะมาช่วยนวดพ่อก่อนนวดพ่อก่อน
นี่มันเล่นจริงนี่หว่า อ้ออยู่ข่าวน้ำมันหอยน้ำปลาคุณเก๋นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
นวดเลยนวดเลย
อ้อระวังเบบีลูก โถลูกสาวเหมือนผู้ประสบภัย